สวัสดีครับวันนี้เมฆข้าวผัดนะครับผม ข้าวผัดหมูนะครับ สองเถากับครัวเข่าข้างบ้าน ในสวนฝนตกครับผม
ฝนตกจ้าวันนี้
ลงมือเฮ็ดเลยนะครับ อันนี้ไข่ลงครับ
ฝนตกเลยเฮ็ดข้างบ้าน
ไข่ลงเนาะลงไข่ดี ตามด้วยเข่านะครับผม
ข้าวหมูล้วนไว้เรียบร้อย
อันนี้หมูเข่าล้วนแล้วครับ
มายืนนะลูก
โอ้เสือหลิวคืออ่อนเลยเนาะลูกหล่ะ
ได้แค่นั้นละ
อันนี้พัดไปแซ่บๆครับ ให้ไข่เขาเทียบนี่บ่ อ่อนขนาดนี้ ข้าวผัดหมูครับเมื่อนี้กิน สามคนก็เลยผัดหลายนะครับเด้อ ลูกก็กินหลายหลายกินแค่ละสามจาน ตัดซีหวานน้อยนึงครับเพราะว่าให้สีสันงาม
พอแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขนาดครับ นี่ใส่ผักไปเลยนะครับเด้อ นี่ใส่ผัดคะน้านะครับมัน
หน้าในสวนเอาเนี่ยแหละจ้าเก็บมา ใส่ข้าวผัด
ไฟก็โอ้ยบ่ฮ้อนครับ
รสปี
ไฟ เดี๋ยวสิซื้อแก๊สแล้วนะครับเด้อไฟก็รุดหนุนเนี่ยเด้อ เดี๋ยวแก๊สละ
เชฟเตาห้างกับเชฟเตาห้าง
ไม่เป็นไรเนาะ ช่วยทีเขาใส่
สวยงามแล้วสีมัน สีแดงใส่เหรอใส่ที่หลังเหรอ
ครับ
โอ้ย
ปลาแซ่บขนาดนี้ พี่น้องนะ
อันนั้นเกลือเด้ออันนั้น น้ำตาล แม็กกี้
ไม่เดี๋ยวพอแล้วครับ
ตาเอ้ย ตาเอาจานมาแม่เนาะตรงนี้ ยืมจาน ไปทางไหนละ
ใส่อ่อนไป
ไป
มันไม่ได้สวัสดเนาะ
มันตะวันแล้ว
เพราะว่าอันนี้มันอ่อนขนาดมันบีแห้งไปมัน บีแห้งไปเลยครับแต่อยู่มันอ่อนเด้อเดี๋ยวผมจะซื้อเสียมาขายให้เบิ่งไม่ดอก ขั้นเสียดิโอ้ยกดได้เร็วครับสวัสดเร็ว พอยุงแรมใส่เสียครับบ่ได้ใส่แต่อยู่มือ
อยู่บ้านเนาะ
อันนี้บ้านเขาเงินก็บ่หลาย บ่ทันได้รับรายจ่ายรายได้อยู่ กำลังเฮ็ด สงสารกับอุดหนุนกันเลยนะครับเด้อ ใครถามถูกก็เข้ามาถามนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิป ลุงต๊อดป้าพรนะครับ นี่ใช้ผักละจะได้แล้วครับผม
ใส่น้ำให้ อ๋อหน้าตาน่ากินกันเลย เดี๋ยวใส่จานนะให้พอหน่อย นี่ครับ
ข้าวผัดหมู
บอกลูกเอาจานมาหรอ
จ้า จ้า
เอาจานลูกไว้
จานนะลูก
แม่ลืมจาน จานใบใหญ่นะ จานลูกจานใบใหญ่ แม่ลืม
นี่ครับ
พักบ้านๆเลยละบ่มีพักนี้แตงสักอย่างอ่ะใครอยากแดงก็ไปซื้อเอาเด้อ
เสียบครับ เอาที่รถหน่อยหนึ่งลืมใส่
โอ้ยอย่าใส่หลาย
เฮ้อพ่อไปลืมใส่
นะ
เสียกะให้ลืม
มันเจ็บหัวเข่า
มันต้องไฟแห้งครับผัดกับผัดแต่ไฟบ้านเขาก็มันได้แค่นี้เลยนะครับคันไฟแห้งมันสิผัดได้หอมเร็ว แล้วก็เข้ากับไข่มันสิ
เนี่ ยเข้ามันก็จะเด้งเลย
เด้งดี อันนี้เฮ็ดแบบให้เบิ่งก่อนครับถ้ามีทุนซื้อ หัวผู้ก็อยู่บ้านอยู่ครับ บ่ทันได้ไปเอามาจากลำปางอยู่ครับผม อันนี้เรียบร้อยแล้วครับเด้อเบิ่งนะครับตอนใช้จ่ายในเบิ่งเด้อ
แดง
ยังสวยงามครับแกงเดี๋ยวมักนาวมาแกงหาที่หลังเนาะ
<laughs>
ตอนนี้เอาข้าวผัดไปเบิ่งก่อน
เอาละเอาละ เอามาพอกัน
ขอหมู เอาอีหลาว ข้าวผัดหมูครับผม
ข้าวผัดหมูจ้า
นิ่งๆนิ่งครับนิ่ง
เป็นแต่แซ่บบ่จ้าเนี่ยเบิ้งเบิ้ง จ้า
นี่ทั่วเบิ่งครับอันนี้มัน กระทะมันหน่อยครับผม
จ้ะพอแล้วบ่ ลงคลิปแล้วบ่
ครับขอลงคลิปที่นี้ด้วยครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับผม